สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NONG BEER Channel ค่ะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็มาในเกม rov อีกเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัว Allain นะคะทุกคนมันเรียกว่า Allain ไหม A L A I N Allain หรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะคะทุกคน นี่จะบอกว่าเราได้แอคเก่ากลับขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนนี่ดูดูจากการเล่นแล้วนะคะขึ้นสีม่วงคือเล่นบ่อยนะคะทุกคน มาจ้าไปกัน ก็มาลุ้นกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะชนะไหมนะคะทุกคน Allain นี่คือตัวที่หนูก็ถนัดอยู่นะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะ <laughs> เพิ่งได้แอคเก่ากลับคืนมาแต่ก็แบบยังไม่ชินเท่าไหร่นะคะเฮ้ยว่าไงครับว่าไง เจอกันหน่อยเอาเอาเอาวิ่งหนีเฉยแล้ว ตามจริงตัวอ่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้มันโหดนะ แต่แต่ก็อยู่ที่คนเล่นด้วยนะคะทุกคนว่าเขาจะเล่นได้ไหมนะคะอันนี้ แล้วก็เกี่ยวกับการออกของด้วยนะคะทุกคน มาดูกันเลยจ้าว่าวันนี้เราจะฆ่าได้กี่ตัวนะคะทุกคน คือตอนนี้ก็วิ่งไปเพิ่มเลือดแล้วจ้า <laughs> คือไม่อยากให้เลือดมันลดอะ คือต้องเต็มตลอดนะคะ <laughs> นี่นี่มาดิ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 เออเออเออโอ้โหวิ่งไปก่อนนะคะอันนี้คือปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวเพราะว่ามันวิ่งเข้าป้อมเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองจะตุยนะคะเดี๋ยว save ไว้ก่อน เอา เออ คาดว่าเราน่าจะมีโอกาสชนะนะคะเพราะว่า ทีมเราอะฆ่าได้สามและ แต่เราคือยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเนาะ แล้วก็จะเน้นป้อมนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าเราได้เหรียญเยอะเราก็จะมีเงินซื้อของเยอะนะคะ เอ้ยเจอสักหน่อย เออเออ แน่จริงอย่าวิ่งหนีสิ มาดิ มาดิ อุ้ย ป้อมกินอีกแล้ว แล้วก็มาเติมเลือดเหมือนเดิม <laughs> แวะมาชมเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนฆ่าได้กี่ตัวละ เฮ้ย นันตย่ามาโหดนะวันนี้ ฆ่าได้สองแล้ว เรายังไม่ได้สักตัวเลย นี่ ทีมเรานำแปดแล้วจ้า อุ๊ย อุ๊ย เลือดเหลือนิดเดียวเองอะ มา ดันป้อมช่วยเพื่อนนะคะ เจอสักหน่อย เออ อืม ไม่กล้าฆ่าต่อนะคะ เพราะว่ากลัว เอ่อ กลัวป้อมมันกินเราแบบหมดอะ เฮ้ย มันมาวะ มาวะ มาวะ อุ้ย บางทีเราเล่นเอลแลนอะ มันก็ควบคุมยากนะคะทุกคน ควบคุมยากอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเรา ก็ได้อยู่ น่าจะรู้จังหวะของน้องนะคะ อุ้ย อุ้ย มันมาสองตัว เอ้า ไม่ ไม่เห็นเราเฉย วูคอง วูคองไม่เห็นเราอะ ถ้าเราโดนลุมเมื่อกี้น่าจะ <laughs> มีโอกาสไม่รอดได้นะคะทุกคน สองตัวเมื่อกี้อะ เพราะว่าก็คือแบบโหดกันทั้งคู่อยู่นะ เฮ้ย เพื่อนมาช่วยแล้ว นี่ สักหน่อย เจอนันตยาเข้าไป ตุยเลยนะคะ โหดมากอะ คือได้เปรียบที่เรายิงไกลแหละ ของนันตยา คือโหดมาก แต่ถ้าคนเล่นเป็นน่ะ ก็ ก็ชนะได้นะ ไปแตกหนึ่ง นี่แหละ ป้อมเขาแตกแล้วนะคะทุกคน ตัดกำลัง ทีมเขาได้แล้ว มา มาดี แน่จริงก็อย่าวิ่งหนีสิ มา เอ่อ ฆ่ากัน <laughs> ลุยเดี่ยวๆเลยเนี่ย แทรป เล่นแต่อยู่ในป้อมแล้วก็โดนป้อมยิงเนาะ คือเรายังไม่มีอะไรแบบ เคลื่อนไหวเลยทุกคนเราเพิ่งช่วยเพื่อนได้หนึ่งเอง แต่ว่ายังไม่ได้สักคิว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เลือดคือลดแบบ เยอะมาก เฮ้ย ทุกคน คือเพื่อนเขาจะ <laughs> เพื่อนเขาจะชนะแล้วอ่ะ ข้างบนอ่ะ คือเขาดันช่วยกันจนแบบจะชนะแล้ว คือหนูยังไม่ไปไหนเลย จนจะเข้าป้อมใหญ่แล้วอ่ะ คือโหดมาก นะคะ ว้าว ทีมเรานำยี่สิบสองต่อหนึ่งนะคะทุกคน นี่แหละ ไปจ้ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แตก แตกสอง นี่ แวนมาว่ะ แวนกับบูคองมา จะมาฆ่าฉันละสิ ไม่ได้หรอก โอ้โห นันตยาคือโหดมาก โหดไม่ไหวแม่ <laughs> แต่เราก็ช่วยดันป้อมนะคะ คือสรุปเพื่อนแบก <laughs> เราไม่ได้แบกเพื่อนนะ เพื่อนแบก สักที สักที เออ เราได้ช่วยเพื่อนก็อุ่นใจนะคะ <laughs> เออ นันตยาได้หลายคิวเลยนะ คนที่ได้ เอ็ม วี พี น่าจะเดาไม่ยากนะคะ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่า <laughs> นันตยาคือโหดสุด อีกนิดเดียวจะชนะแล้วค่ะทุกคน มา ในที่สุด อึ๊บ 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 สักที นี่ เรียบร้อย เย้ ดีใจ
ว้าว
คือแรงค์ของหนูอ่ะ บัญชีเก่ามันก็จะ เอ่อ อยู่แพลตินัมนะคะทุกคน มันก็จะดึงขึ้นยากหน่อยนะคะ เผื่อจะแบบมีโอกาสชนะมันก็จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ชนะก็ลดดาวอีก โห ถ้าใครเล่นเกม อาร์ โอ วี แบบโหดๆเนี่ยคือถือว่าแบบอันนี้เลยนะแบบได้ดาวเยอะอะ นี่นะคะทุกคน หกจุดสี่ ช่วยเพื่อนสี่ <laughs> คือฆ่าไม่ได้สักตัวเลย แต่ก็ยังดีที่เราไม่เคยตายเลยนะคะทุกคน เอาไม่ใช่ ไม่ใช่นันตยาหรอ เมื่อกี้ เอาเมื่อกี้ใครได้ เอ็ม วี พี วะ ลืมดู อ่า ค่ะ ก็ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อ่า คลิปเล่นเกม อาร์ วี นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่อง NONG BEER ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ